วันนี้น้องนัทจะทำอะไรครับ อืม
จะแกะขนมน้ำตาลค่ะ
ไหนพี่เจเจได้รูปอะไร
สามเหลี่ยม
วันนี้จะสำเร็จไหมเนี่ย
น่าจะได้พรุ่งนี้
เขาต้องเลียด้วยเหรอ
คนหนึ่งเลียไปเลย
เขาเลียด้านไหนเขาเลียด้านที่มันเป็นวงกลมไม่ใช่เหรอเขาเลียด้านหลังเหรอ
หน้าหลัง เฮ้ยได้แล้วเริ่มมีรอยแล้ว
โห
อร่อย
อร่อย เขาทำมาจากน้ำตาลอ่ะ
อุ้ยคือ
พี่เจ
ฟันหักพอดี
อร่อยอยู่นะ
ถ้านัดกินอ่ะ คนที่แท้จริงมันต้อง ทำยากมากเลย
งอเลยเห็นงอเลยน้ำตาล
เอ้ยฟันหักพอดี
กัดไม่เข้า
มันต้องเลียเอาก่อนโว้ น้องกัดเลยอะ
เพราะจริงมันต้องเลียให้ได้ก่อน
พี่เจดู
<laughs> มันหักแล้ว
นึกว่ารอยฟัน ฮะ นัดแตกแล้วนะ
ไม่มีวันตาย ไม่จ่าย